รีวิวค่ะ เป็นเซตจิ้มจุ่มที่ขายดีตอนนี้เลยค่ะ เป็นงานดินเผานะคะ เป็นกระทะนะคะ เป็นกระทะ เป็นหม้อนะคะ เรียกได้หลายอย่าง แล้วก็ใช้งานได้หลากหลายค่ะ อันนี้เซตนี้นะคะ ลูกค้าสั่งมาเดี๋ยวเราจะแพ็คส่งให้ลูกค้ากันค่ะ ในเซตก็จะมีฝาให้นะคะ มีกระทะให้นะคะ บางเซตที่ขายก็ไม่มีฝานะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะระบุมา แล้วก็จะมีเตาดินเผาให้ค่ะ เตารุ่นนี้ใช้ดีมากๆค่ะ ลูกค้าสามารถถอดลิ้นเตาออกมาล้างทำความสะอาดได้เมื่อเราไม่ได้ใช้งานนะคะ แล้วเตาแบบนี้ค่ะจะร้อนมากกว่าเตาที่เราใช้กันทั่วไปตามท้องตลาดนะคะ เป็นงานดินเผาล้วนๆค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขาตั้งเหล็กนะคะ ใส่กับเตาหกนิ้วเจ็ดนิ้วได้เลยถึงแปดนิ้วนะคะ ใหญ่มากๆค่ะ ข้อดีของขาเหล็กนี้นะคะ เวลาเราทำอาหารเสร็จนะคะ สามารถโยกย้ายเตาไปเก็บได้เลยค่ะ หิ้วด้านข้างสองข้างได้เลยค่ะ กระทะนี่ไซส์เท่าไหร่คะ
เก้านิ้ว
เก้านิ้วนะคะ มีฝาปิดให้ด้วยค่ะ สนใจสั่งซื้อได้หรือมาดูที่ร้านเราได้นะคะ เปิด แปดโมงครึ่งจนถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ ชื่อร้านตั้งใจรวยค่ะ ใครอยากมาก็เปิดพิกัดใน Google Map มาได้เลยค่ะ